สวัสดีค่ะ ไม่สูงค่ะ หรือว่าสวัสดีค่ะเมื่อนี้ก็มายากับน้อง Buakaew ในช่องน้อง Buakaew KengTung แทงเหมือนเก่ายอค่ะเมื่อนี้น้อง Buakaew ก็ตีมาตามคำขอของ พี พี เอฟ ซี ค่ะเมื่อนี้มี พี พี เอฟ ซี ก้อนหนึ่งขอมาเอ่อคือน้อง Buakaew รีวิวค่ะแต่น้อง Buakaew ก็ยังที่บอกก่อนว่าน้อง Buakaew ก็ไม่ได้ตัวเข้าไปตัวเตอว่าเป็นรีวิวอีซังแต่ก็ขอมารีวิวคือหันแล้วก็ตัวไปจำๆกันรุ่นไปพร้อมๆกันค่ะวันนี้ก็ตีตามคำขอของ พี พี เอฟ ซี ค่ะก่อนหน้านั้นน้อง Buakaew นั่นเลยลงรีวิวเนาะเอ่อรีวิวหนังตลกของเอ่อไทยใหญ่แล้วก็เลยลงรีวิวเอ่อการท่องเที่ยวของเมืองไทยค่ะแล้วมี พี เอฟ ซี คือแนะนำคือรีวิวเอ่อตัวนี้ปันผ่องแต่น้องแกก็ไม่เลยเข้าไปตัวตือว่าเป็นนิสังค่ะเฮามาตัวพร้อมๆกันค่ะว่ามันที่เป็นนิสังค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับน้องแก้วอีกแล้วนะคะวันนี้น้องแก้วก็จะมารีวิวนะคะตามคำขอของ พี พี เอฟ ซี นะคะก็ก่อนหน้านี้น้องแก้วได้ลงรีวิวไปหลายๆคลิปเนาะก็ทำให้ พี พี เอฟ ซี นั้นเอ่อบอกว่าเอ้ยน้องแก้วรีวิวตัวนี้ให้พี่หน่อยสิอะไรประมาณนี้นะคะวันนี้น้องแก้วก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้เห็นค่ะแต่น้องแก้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ารีวิวนั้นคืออะไรนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะตอนนี้ก็คือ ก่อนที่จะเข้าไปชมต้องบันทึกหน้าจอนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่บันทึกหน้าจอเนาะเราก็จะไม่รู้ได้เราจะไม่อาจรู้ได้ว่า มันคืออะไรแล้วก็มันจะเอาภาพมาใส่ตรงตรงข้างนี้ไม่ได้เนาะเดี๋ยวน้องก็จะใส่ภาพที่ตรงนี้นะคะขอขยับมานิดหนึ่งอืมแบบนี้ที่ใจที่ใส่ภาพมันก็จะได้มีเยอะๆนิดหนึ่ง เดี๋ยวน้องแก้วจะขอเข้าเลยนะคะเดี๋ยวขอบันทึกหน้าจอแป๊บหนึ่งค่ะ หนึ่งสองสามบันทึกเรียบร้อย ตอนนี้น้องแก้วก็อยู่ที่คอมเมนต์ของพี่ เอฟ ซี นะคะก็มีคอมเมนต์มาหลายคอมเมนต์แล้วก็หลายคลิปมากเลยนะคะสำหรับเอ่อจะบอกว่าเอ่อ สำหรับที่พี่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาเนาะวันนี้น้องแก้วก็จะมาตอบให้นะคะเอ่อ คลิปที่พี่พี่เขาคอมเมนต์มานะคะมันก็คือคลิปที่ เอ่อจะบอกว่าแฟนใน Facebook เนาะเดี๋ยวจะขอเข้าไปดูเลยนะคะว่ามันคืออะไรยังไงนะคะพี่เขาทิ้งลิงก์เอาไว้เนาะ น้องแก้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรยังไงนะคะ โอ้ยเนี่ยน้องแก้วช้าหรือเปล่าหมุนติ้วๆเลยทุกคน อุ้ยเข้ามาเจอโฆษณาซะ
Looking back at it,
ด้วย
I felt the thrill of
เข้ามาก็เจอโฆษณา
being part of the human race.
เลยค่ะทุกคน
But I also realized that our need to innovate
ขอข้ามโฆษณาเลยละกันนะ
often came at the expense of our own home.
คะ มันคืออะไรอ่ะ เห็นชาเย็น อะไรเนี่ยถึงกับกลิ่นน้ำตาเหรอ มันคือคลิปอะไรอ่ะ
คือตอนนั้นหนูอายุสิบห้าแล้วคุณพ่อหนูเสียค่ะ แล้วทางคุณแม่กับพี่ชายเรามีปัญหาครอบครัวกันนิดหน่อยค่ะ ก็เลยแยกย้ายกันต่างคนต่างดูแลกันเองอะค่ะ แล้วหนูก็เลยออกมาอยู่คนเดียว เพื่อที่จะไม่ต้องเป็นภาระคนอื่น ออกมาอยู่กับพี่สาวที่สนิทกันตอนเด็กๆอะค่ะ
อืม
มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ
ด้วยเงิน เท่าไหร่ที่ติดตัว
เจ็ดร้อยบาทค่ะ หนูมีแค่นั้นแหละค่ะ วันหนึ่งหนูต้องใช้เงินสามสิบบาทต่อวันนะคะ มีอยู่วันหนึ่งหนูต้องเลือกข้าวกับเรื่องชาเย็นนะคะ หนูอยากกินชาเย็นมากๆ แต่ด้วยความที่หนูต้องเก็บเงินแค่วันละสามสิบบาทนะคะ หนูก็แบบเลือกที่จะอดข้าวแล้วแบบซื้อชาเย็นกินมื้อนั้น แล้วแบบทุกวันนี้หนู หนูแบบเห็นชาเย็นทีไรหนูก็ยังแบบสะเทือนใจก็ยังแบบ รู้สึกถึงวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่หนูก็ไม่ได้บอกพี่สาวที่สนิทว่าหนูไม่มีเงินเลย เพราะหนูไม่อยากรบกวนเขา เพราะว่าแค่ขอมาอยู่กับเขาหนูก็เกรงใจมากแล้วค่ะ
มันคืออะไรนะคะน้องก็ยังงงๆอยู่เลย
ก็เจอเพื่อนที่ทำงานชวนไปเล่นสปีดสเก็ตอะค่ะ เขามีคัดคัดเหมือนจับเวลาว่าใครเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ดันติดเป็นผู้หญิงที่เร็วที่สุดตอนนั้น ณเวลานั้นนะคะ
โอ้โห
ครับ
ใช่ เราก็เลยเป็นทีมชาติสปีดสเก็ตค่ะ
แล้วพอหลังจากนั้นหนูผันตัวเองจากสปีดสเก็ตมาเป็นฮอกกี้ได้ไงลูก
จริงๆชอบนานมากแล้วค่ะ แต่ไม่มีเงินเล่น เราก็เริ่มทำงานเก็บเงินซื้อชุดมือสองมาเล่นฮอกกี้ค่ะ
อืม คล้ายๆเหมือนสู้ชีวิตเนาะอะไรประมาณนี้แหละค่ะ แต่น้องแก้วก็ยังไม่เคยเข้ามาดูนะคะทุกคน พี เอฟ ซี เขาส่งให้แต่ไม่เคยเข้ามาดูค่ะ
ติดทีมชาติครั้งแรกรู้สึกไงฮะ กับกีฬานี้
แล้วพอรู้ว่าติดเราก็แบบ ติดเหรอ <laughs> ก็ดีใจค่ะ
มีความลุ้นเนาะ
หนูไม่เคยคาดหวังอะไรมากเลย หนูแค่ลงไปแล้วแบบทำเต็มที่ ที่สุด ที่หนูจะทำได้ แค่นั้นพอแล้วค่ะ
บ้าป่ะเนี่ยคนคนนี้
เออประวัติเหลือเกินตั้งแต่เจ็ดร้อยบาท
บ้ามากเลยลูก สุดจริงๆ
ทุกคนมีอะไรในใจ สุขทุกข์กันไปแล้วแต่ สุขใจยังมีปะปน
หนูอยากไป ทำบุญบ้านเด็กกำพร้าค่ะ ไปเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆ ไปให้ความอบอุ่นเขาอะค่ะ เพราะว่าหนูก็เคยไม่มีมาก่อน
ผ่าน ไม่ต้องดูกันแล้ว
ไม่ต้อง
ผ่านไปเลยดีกว่า
ไม่ต้องให้ผ่านเลยเหรอคะ
โจทย์ที่เราต้องท้าทายคือการ
ชนคาน
ชนคานเหรอคะ
ชนคานครับและนี่คือครั้งแรกในโลก ที่เราขอท้าทาย ตีลูกฮอกกี้ชนคาน เรียนเชิญทั้งสามท่านท่านนี้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเค
พี่หอยลองไหมคะ
พี่หอยสามารถใช้เบสิกที่พี่หอยมีครับ
ถ้าเป็นฟุตบอลแล้วผมไม่เคยแพ้ใครอยู่แล้ว
เนี่
ครับพี่
ผมบอกเลย
ยมีโมด้วย
พี่หอยเชียร์ทีมอะไรนะฮะ
ทีมแมนยูครับ
เออเป็นไรลูกเป็นไรหนูมีปัญหาอะไรกับทีมพี่หอยหรือเปล่าลูก
หนูเป็นคนแมนแมน
อ่า
แต่แมนไหนก็ได้ที่ไม่ใช่แมนยูค่ะ
เออ ดูหน้าพี่อ๋อยจ่อยไปเลย
ภารกิจที่เราขอท้าทายหนูชิปบอลชนคาน
เชิญครับ อ่า
สามครั้งเพื่อให้โดน
อ่า
หวดก็ได้ชิปก็ได้ขอให้ชนคาน
อืมเขาเก่งเขาเก่งมาก
น้ำตาลลูกน้ำตาลเข้าข้อแล้วเดี๋ยวขอแถมอีกทีขอแถมอีกทีนะครับ
ขอเจิมหน่อยค่ะ เจิมหน่อยค่ะ
ด้วยพลังของผีแดง หงแดงรับไปครับผม
นี่
นี่ มีรอดด้วยอ่ะ มีรอด
ถอนคำสาป
โอ้ยวันนี้ทำไมกลัว
ร้ายมาก
กลัวจะแบบแบบเป็นกาลกินีมีรอดด้วย
เข้าข้อแล้วครับขอลูกแถมครับอีกลูกหนึ่งลูกไปเลยครับ
โอ้ เขาทำได้ไงอ่ะ <laughs> น้องทำไม่เป็นเขาทำได้ไงอ่ะ ของขวัญเหรอของขวัญ
เรามีของขวัญที่เชื่อว่าหนูจะชอบ
แทนความรู้สึก ของขวัญอะไรอ่ะ
มอบให้หันหลังลูก
โอ้
คนอื่นอาจจะไม่รู้ถึงค่าของสิ่งนี้แต่พี่ซุปเชื่อว่าหนูรู้ดีว่าสิ่งนี้มีคุณค่าต่อชีวิตหนูอย่างไรลูกหันมามองได้แล้วลูก ชาเย็น
ร้องไห้เลยเหรอ โอ้ยซึ้งน้ำตาจะไหลแล้วอ่ะ
ใช่ไหมลูก มันเป็นสิ่งที่ที่หนูจดจำความรู้สึกนั้นได้
ค่ะ
โอ้ เกือบจะร้องไห้แล้วเนี่ยว้าวใช่เหรอ
เด็กคนนี้มีความสุขง่ายมากครับก็คือได้ชาเย็นที่เขาเลือกแทนข้าวมื้อนั้นครับ
ค่ะเลยนะคะ
มีท่าเลยลูก
ทุกคนมีอะไรในใจ สุขทุกข์กันไปแล
โอ้แพมเพิร์ส้
วแต่ สุขใจยังมีปะปน ที่ผิดหวังเราทนสู้ไป หันมามองคนอื่น อาจทุกข์ระทมกว่าเรา หนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคน ต่อ ไป
อืม จบแล้วใช่ไหม จบแล้วเนอะจบแล้ว แต่น้องก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรยังไง ก็คือมีพี่ เอฟ ซี อะเนาะจะบอกว่าเขา เอ่อให้รีวิวคลิปนี้แต่น้องแก้วก็คือไม่รู้ว่ามันคืออะไรยังไงก็น้องแก้วยังไม่เคยเข้าดูคลิปนี้เอ่อพี่เขาจะบอกว่าเอ่อคลิปนี้เนี่ยมันเป็นเอ่อจะบอกว่าทีมชาติไทยแต่แบบว่าเขาผ่านอะไรมาโดยการที่ว่าสู้ชีวิตเออคล้ายๆเหมือนน้องแก้วที่ทำ YouTube ในตอนนี้ก็คือสู้ชีวิตเหมือนกันพี่เขาเลยต้องการอยากจะให้กำลังใจน้องแก้วว่าไม่เป็นไรนะสักวันจะต้องไปถึงทีมชาติให้ได้โอ้พี่เขาดีมากรู้สึกซึ้งใจรู้สึกอยากจะร้องไห้ดูสิขนลุกเลยนะคะทุกคนดูขนลุกสู้เลย มี พี เอฟ ซี เขาคือแบบยังไงอะก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าคือเขาส่งมาแล้วก็เป็นคลิปอะไรน้องแก้วไม่รู้แล้วน้องแก้วรู้คลิปเนี่ยก็คือแต่ตอนตอนแรกๆที่รู้กับพี่ พี เอฟ ซี นี่แหละก็คือน้องแก้วก็คือยังไม่รู้สาเหตุว่าอะไรยังไงแล้วก็ไม่รู้ด้วยแล้วก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พอดูจนจบเนี่ยก็รู้ได้ว่าเอ้ยพี่เขาต้องการให้กำลังใจเราโดยการที่ว่าอย่าท้อนะสู้ๆนะอะไรประมาณนี้นะคะโอ้ยซึ้งมากขอขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ส่งคลิปดีๆมาให้น้องแก้วรีวิวนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอ่อ ต้องขอขอบคุณมากๆแล้วก็ต้องขอแรงกำลังใจจากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยนะคะที่เป็นกำลังใจให้น้องแก้วในคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาจากพี่ๆ เอฟ ซี ค่ะก็ไม่รู้ว่าจะชอบกันหรือเปล่านะคะแต่น้องก็รู้สึกว่าก็ซึ้งเหมือนกันนะคะในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นรีวิวของเอ่อจะบอกว่านักทีมชาติของไทยเนาะวันหนึ่งวันนี้เราอาจจะอยู่จุดที่ต่ำที่สุดแต่ในวันต่อๆไปไม่แน่เราอาจจะอยู่จุดที่สูงมากที่สุดสำหรับคนอื่นก็ได้เนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งวันนี้เราท้อเราเหนื่อยเราจงอย่าถอยเราจงสู้สู้มันไปเพื่อที่จะถึงวัน เพื่อที่จะเป็นวันของเรานั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้น้อง Buakaew ด้วยนะคะก็ขอขอบคุณค่ะแล้วก็สวัสดีค่ะไม่สูงค่ะสวัสดีค่ะไว้งากันในคลิปใหม่แทงค่ะบ๊ายบายค่ะบีบีน้องๆเขาค่ะ